เรื่องในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณมาร์ค ซึ่งคุณมาร์คเองเป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆ และส่วนมากตัวคุณมาร์คเองก็จะเที่ยวคนเดียวด้วยครับ เพราะว่าเวลาทำอะไรเนี่ยก็จะสะดวกกว่า ไม่ต้องรอทำอะไรพร้อมๆกัน อยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำทันที ใช้เวลาในการวางแผนการเดินทางน้อยกว่า ทำไหนก็นอนที่นั่นได้เลย แต่การเดินทางของคุณมาร์คไม่ใช่จะไม่วางแผนอะไรเลยนะครับ ก็คือวางแผนไว้ว่าจะไปไหนบ้าง แล้วก็จะแวะพักพื้นที่ไหนอะไรประมาณนี้ครับ และครั้งนี้ครับเป็นวันหยุดยาวของคุณมาร์ค วันหยุดยาวในครั้งนี้ไม่ใช่การหยุดยาวของงานราชการนะครับ หรือว่าไม่ใช่วันหยุดราชการ ตัวคุณมาร์คพักร้อนเพื่อจะไปเที่ยว และการเดินทางของคุณมาร์คในครั้งนี้เป็นทริปเที่ยวที่คุณมาร์ควางแผนไว้ว่าจะเดินทางตั้งแต่จังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย จนถึงจังหวัดที่อยู่ใต้สุดเลยครับ โดยทริปท่องเที่ยวในครั้งนี้เนี่ยจะโดยสารโดยรถสาธารณะเท่านั้น จะไม่ได้ขับรถไปเอง คุณมาร์คเองเป็นคนเชียงรายครับ เลยอยู่เหนือสุดของประเทศอยู่แล้ว พอวันหยุดมาถึงคุณมาร์คก็เริ่มเดินทางเที่ยวไล่ลงมาตั้งแต่เชียงรายเลย ทริปนี้มันสนุกมากครับ แต่ว่าเรื่องสนุกมันก็ปนเรื่องแปลกๆเข้ามาตอนที่คุณมาร์คเที่ยวมาถึงภาคกลางในจังหวัดจังหวัดหนึ่ง เป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำแม่กลองครับตรงนั้นเนี่ยมีจุดท่องเที่ยวสำคัญที่เป็นตำบลเล็กๆ หรือว่าชุมชนเล็กๆริมน้ำ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ค่อนข้างดังมากในภาคกลางครับ ตอนที่คุณมาร์คมาถึงมันก็คือวันธรรมดาวันหนึ่ง รู้สึกว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้มันจะคนเยอะช่วงวันหยุดครับ ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก แต่ว่าวันธรรมดาที่คุณมาร์คมาถึงเนี่ยก็พอมีคนนะครับ แต่ก็จะน้อยหน่อย แล้วก็ร้านค้าจะเปิดน้อยกว่าช่วงวันหยุด พอมาถึงคุณมาร์คเองก็เริ่มจากการหาห้องพักก่อนเลยครับทั้งแอปเช่าโรงแรม แล้วก็รวมถึงการเดินหาด้วย เน้นที่ราคาถูกแล้วก็บรรยากาศดี คุณมาร์คเดินเที่ยวที่ริมน้ำของชุมชนแห่งนี้ครับ แล้วก็เจอที่พักที่อยากได้ เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เลย เพราะว่าที่พักนี้มันเป็นเกสต์เฮาส์ครับ ราคาไม่แพง แถมอยู่ใกล้ชุมชน สามารถเดินมาที่ตลาดได้ง่ายๆ ที่พักแห่งนี้เป็นบ้านไม้ทรงไทยริมน้ำครับ ตอนคุณมาร์คเข้าไปถึงเกสต์เฮาส์แห่งนี้ก็เจอคุณยายคนหนึ่งดูจากท่าทีแล้วน่าจะเป็นเจ้าของบ้านครับ พอสนทนาไปสักพักถึงได้รู้ครับว่าเกสต์เฮาส์แห่งนี้เนี่ยเป็นการเช่าแบบจ่ายค่าหัวรายหัว คือห้องด้านในเนี่ยมันจะเป็นห้องพักแบบรวมครับ ก็คือนอนเรียงกันเลย แปลกมาก ไม่เคยเจอห้องพักแบบนี้มาก่อน ห้องพักแบบนี้ความเป็นส่วนตัวจะแทบไม่มีเลยครับ แต่มันก็แลกมาด้วยกับห้องพักที่ราคาถูกมากๆ ตอนแรกคุณมาร์คเองก็จะขอบายครับ หาที่พักที่อื่นดีกว่าเพราะว่าการนอนรวมกับคนอื่นเนี่ย แล้วยิ่งเป็นคนที่ไม่รู้จักด้วย คงจะไม่เอาแน่นอน แต่พอคุยกับคุณยายเจ้าของบ้าน คุณยายเขาได้บอกว่าวันนี้ไม่มีคนเข้าพักหรอก เพราะว่าน่าจะเป็นคุณมาร์คคนเดียวเท่านั้นที่เข้าพักในวันนี้ เนื่องจากวันนี้มันเป็นวันธรรมดาครับ แล้วก็ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นวันหยุดก็ไม่ค่อยมีคนอยู่ดี คนส่วนใหญ่เขาจะไปพักโรงแรมหรือว่าเกสต์เฮาส์ที่มีห้องแยกแบบส่วนตัวกันหมด เกสต์เฮาส์ของคุณยายเนี่ยเปิดมาเป็นสิบปีแล้ว ที่เปิดให้คนมาเข้าพักเนี่ยก็เพราะว่าดีกว่าปิดทิ้งเอาไว้เฉยๆ บ้านหลังนี้ทั้งหลังคุณยายอยู่กับหลานชายเพียงแค่สองคนเท่านั้น และปกติส่วนมากเนี่ยคนเข้าพักก็จะเป็นฝรั่งทั้งนั้นเลย ช่วงหน้าเทศกาลหรือหน้า high season ที่คนมาเที่ยวกันเยอะๆ ก็จะมีฝรั่งที่มาเที่ยวแล้วก็แบกเป้ใหญ่ๆมาเข้าพักช่วงเทศกาลบ่อย ตอนนั้นตัวคุณมาร์กเองได้ยินอย่างนี้ก็ลังเลครับ เพราะว่าการเดินทางเที่ยวของคุณมาร์กเนี่ยมันมีงบค่อนข้างจำกัด กว่าจะหมดทริปนี้ก็ยังต้องผ่านอีกหลายจังหวัด แล้วก็อีกหลายสถานที่เลย ถ้าประหยัดแล้วอยู่ที่นี่จะได้พักถูกกว่าห้องอื่นๆกว่า ห้าร้อย บาทเลยครับ คุณมาร์กลองคิดดีๆแล้วก็น่าจะโอเค เพราะว่าคืนนี้เนี่ยทั้งห้องคุณมาร์กนอนแค่คนเดียว และอีกอย่างก็นอนเพียงแค่คืนเดียวด้วย พรุ่งนี้เช้าก็จะต้องเดินทางต่อแต่เช้า คุณมาร์กจึงตกลงกับคุณยายทันทีครับ แล้วก็จ่ายค่าเช่า คุณยายจึงเดินพาไปดูห้องพัก ตอนเห็นห้องพักก็โอเคเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนห้องโถงใหญ่ๆมากกว่า มีพัดลมเพดานอยู่ตรงกลาง ในห้องพักแห่งนี้น่าจะจุคนได้ประมาณ สิบ คนขึ้นไปครับ แล้วก็ห้องพักแห่งนี้เนี่ยอากาศมันถ่ายเทมากๆ เพราะว่าอยู่ริมน้ำ ข้างในก็ดูสะอาดมากด้วยครับ ถึงจะเป็นบ้านไม้บนชั้นสอง แต่ว่าทุกอย่างมันดูเรียบร้อย และก็สะอาดทุกจุดเลย เหมือนกับว่าคุณยายเจ้าของบ้านเนี่ยเข้ามาทำความสะอาดทุกวันเป็นปกติเลยครับ และหลังจากที่คุณมาร์คเอาของเก็บที่ห้องพักแล้วก็เดินลงมาด้านล่างครับ เจอหลานชายของคุณยายพอดี อายุของหลานชายคุณยายน่าจะราวๆสามสิบกว่าครับ หลานชายของคุณยายเจ้าของบ้านก็ดีนะครับ พูดดีแล้วก็อัธยาศัยดี ด้วยความที่คุณมาร์คเองก็เป็นคนคุยเก่งอยู่แล้ว คุยไปคุยมาก็เหมือนจะคุยกันถูกคอเลยครับ จะเป็นเพราะอยู่ในวัยเดียวกันด้วย คุยไปเรื่อยเปื่อยครับ จนรู้ว่าหลานชายคุณยายเนี่ยทำงานอยู่ที่ค่ายมวย แล้วมันก็เป็นเรื่องบังเอิญมากครับ ตัวคุณมาร์คเองก็เคยเป็นนักมวยเก่าเมื่อเกือบสิบปีที่แล้ว รู้อย่างนี้เนี่ยก็เลยคุยกันยาวเลย คุณมาร์คจำได้ดีครับ อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ คุณมาร์คคุยกับหลานชายคุณยาย คุยไปก็พลางดื่มน้ำเก๊กฮวยมีฟองไปด้วย คุยไปคุยมามันมีบทสนทนาหนึ่งครับที่คุณมาร์คจำได้ดี หลานชายคุณยายเขาพูดว่าคนมาพักที่เกสต์เฮาส์แห่งนี้น้อยเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าบรรยากาศมันน่ากลัว เป็นบ้านเรือนไทยริมน้ำเก่าๆ ด้วยความที่คุณมาร์คเริ่มกึ่มๆจากการดื่มครับ คุณมาร์คเลยพูดไปว่าไม่มีหรอกผงผี เด็กรุ่นใหม่ๆเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้กันแล้ว อยากเห็นตัวเป็นๆเหมือนกัน อยากจะลองเชิงมวยดูหน่อย สิ้นเสียงหัวเราะของคุณมาร์คแล้วมันก็เหมือนมีลมพัดมาจากใต้ถุนครับ ลมมันพัดใส่หน้าคุณมาร์คจนฝุ่นเข้าตา และคุณมาร์คก็แสบตาจนต้องขยี้ตาทันทีครับ ในขณะที่ตาพร่ามัว คุณมาร์คเหลือบไปเห็นเงาคล้ายกับร่างคนยืนมองอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน คุณมาร์คจนขยี้ตาจนฝุ่นออกจากตาแล้วมองกลับไปที่ใต้ถุนบ้าน มันก็เจอแต่ความว่างเปล่าครับ ในตอนนั้นเนี่ยตัวคุณมาร์คเองก็ไม่ได้คิดนะครับว่าตัวเองเห็นอะไร น่าจะคิดว่าตัวเองน่าจะตาฝาดแน่ๆ ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยด้วยซ้ำ พอเริ่มค่ำครับคุณมาร์คเองก็ไปเดินเที่ยวในชุมชน เพราะว่าตลาดแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้เนี่ยจะเปิดช่วงเย็นเท่านั้น เดินสักพักก็เริ่มหิว ตัวคุณมาร์คเองจึงแวะร้านอาหารริมน้ำที่อยู่ใกล้กับที่เที่ยวแห่งนั้นครับ พอคุณมาร์คสั่งอาหารเรียบร้อยก็ลุกไปเข้าห้องน้ำโดยที่วางกระเป๋าเป้ไว้ที่เก้าอี้ แต่ว่าเรื่องแปลกมันก็เกิดขึ้นครับ เพราะว่าตอนคุณมาร์คกลับมาที่โต๊ะเนี่ยพนักงานหยิบแก้วน้ำวางไว้ที่โต๊ะคุณมาร์คสามใบ ตอนนั้นคุณมาร์คเองก็งงมากนะครับ เพราะว่าตัวคุณมาร์คเองมาเที่ยวคนเดียว อีกทั้งยังสั่งอาหารตามสั่งใส่จานแค่จานเดียวด้วย คุณมาร์คจึงถามน้องพนักงานทันทีครับ โดยที่น้องเขาก็บอกว่าเห็นพวกพี่มากันสามคน นึกว่าอีกสองคนจะไม่ทานข้าว เลยวางแก้วน้ำไว้ให้อย่างเดียว คุณมาร์คเลยบอกน้องพนักงานที่ร้านอาหารครับให้เอาแก้วไปเก็บสองใบ เพราะว่าตัวคุณมาร์คมาแค่คนเดียวเท่านั้น น้องพนักงานเองก็ทำหน้างงๆนะครับ เพราะว่าตัวน้องเขาเองเห็นเดินเข้าร้านกันมาสามคน ตอนนี้ตัวคุณมาร์คเริ่มคิดแปลกใจแล้วครับ ทั้งเรื่องที่ก่อนหน้าที่จะมาที่นี่ ตอนที่อยู่บ้านพักก็เหมือนเห็นเงาคนสองคนอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน ถึงจะสงสัยครับ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็ไม่อยากคิดให้ปวดหัวด้วย กลัวว่าจะเที่ยวไม่สนุก จนเวลาผ่านไปไม่นานครับ หลังจากทานอาหารเสร็จก็เดินเล่น แล้วก็เก็บรูปเป็นที่ระลึก คุณมาร์คเดินทางกลับมาที่ที่พัก จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยน่าจะเวลาประมาณสองทุ่มกว่าแล้ว คุณยายเจ้าของเกสต์เฮาส์ก็นอนเรียบร้อยแล้วครับ คุณมาร์คเองจึงค่อยๆเดินขึ้นไปบ้านพักชั้นบนแบบเงียบๆ และหลังจากทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยกลับมาที่ห้องเนี่ยก็ทำการจดบันทึกการเดินทางทุกอย่างลง iPad ทั้งเรื่องประทับใจในความเป็นกันเองของเจ้าของเกสต์เฮาส์แห่งนี้ รวมถึงเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นด้วยครับ เวลาผ่านไปเกือบเที่ยงคืนตัวคุณมาร์คเองก็เข้านอนครับ แต่ในการนอนในคืนนี้เนี่ยมันเหมือนจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่มากนัก ด้วยความที่บ้านเป็นบ้านกึ่งปูนกึ่งไม้ เวลาขยับตัวหรือเดินลงเท้าแรงหน่อยก็จะได้ยิน แล้วตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นมาเนี่ยนอกระเบียงห้องที่พักอยู่มันมีเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมาวนไปวนมาอยู่ตลอดเวลาเลยครับ เสียงเท้ามันมีเหมือนมากกว่าหนึ่งคนด้วย เดินไปเดินมาเดินลงส้นเท้าอยู่ที่หน้าระเบียงห้อง คุณมาร์คเองก็ข่มตานอนไป หลับบ้างตื่นบ้างตลอดทั้งคืนเลย จนคุณมาร์ครู้สึกตัวตอนประมาณตีสี่กว่าๆที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะเข้าห้องน้ำนอนคิดอยู่บนที่นอนสักพักใหญ่ๆเลยครับว่าจะออกไปตอนนี้ดีหรือเปล่าเพราะว่าไม่นานก็จะเช้าแล้วด้วยใจหนึ่งก็แอบกลัวเล็กๆครับเพราะว่าบรรยากาศกลางคืนของที่นี่เนี่ยมันวังเวงสุดๆเลยคุณมาร์คตัดสินใจที่จะลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าในขณะที่คุณมาร์คชันแขนขึ้นมาจากที่นอนเนี่ยประตูห้องพักที่อยู่มันก็ค่อยๆแง้มเปิดออกเอง ภาพตรงหน้าของคุณมาร์คตอนนี้ก็คือชายกับหญิงวัยกลางคนสองคนยืนอยู่ที่หน้าห้องและทั้งสองคนก็จ้องมองมาที่คุณมาร์คพร้อมกับแสยะยิ้มที่มุมปาก คุณมาร์คตกใจครับตกใจจนกำลังจะตะโกนด้วยความกลัวแต่ว่าชายหญิงทั้งสองคนนั้นก็พุ่งเข้ามาแบบเร็วมากๆเร็วเหมือนกับว่าไม่ได้ใช้เท้าวิ่งเลยครับเพราะว่าพุ่งเข้ามาเนี่ยก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าคุณมาร์คทันทีผู้หญิงเอามือกดแขนคุณมาร์คลงทั้งสองข้างจนแขนเนี่ยคุณมาร์คติดกับที่นอนไปเลยครับส่วนคนผู้ชายเนี่ยก็เอามือข้างหนึ่งปิดปากและอีกข้างหนึ่งก็กดหัวคุณมาร์คจนติดหมอนเลยและทั้งสองคนก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนานพร้อมกับพูดใส่หน้าคุณมาร์คว่า มึงเชื่อเรื่องผีหรือยัง ในตอนนั้นตัวคุณมาร์คเองขยับตัวไม่ได้ครับแล้วก็กลัวจนฉี่จะราดอยู่แล้วแต่ไม่นานนักไม่ถึงห้านาทีก็มีเสียงระฆังดังขึ้นมันเป็นเสียงระฆังที่ดังมาจากไหนไม่รู้ครับไม่ได้ดังมากแต่ก็ได้ยินเพราะว่ากลางคืนเนี่ยมันเงียบพอเสียงระฆังดังขึ้นชายหญิงทั้งสองคนนี้เขาก็ค่อยๆปล่อยมือออกจากตัวคุณมาร์คและภาพของเขาทั้งสองคนเนี่ยก็เหมือนจะค่อยๆจางหายไปประตูห้องพักที่แง้มอยู่มันก็ถูกลมพัดดังปั้งจนปิดเองมองนาฬิกาตอนนั้นคือเวลาตีห้าครับคุณมาร์คเองนั่งหลอนอยู่ตรงนั้นจนเวลาเกือบหกโมงครับแสงอาทิตย์ขึ้นและคุณมาร์คถึงเดินลงบ้านไป เจอคุณยายเจ้าของเกสต์เฮาส์กำลังเตรียมของใส่บาตรอยู่คุณยายเองก็ทักทายครับถามว่าหลับสบายไหมทำไมตื่นเช้าจังคุณมาร์คตอบคุณยายไปว่าหลับสบายดีครับทั้งๆที่ในใจรู้ดีว่าตัวเองเนี่ยแทบจะไม่ได้นอนเลยแล้วก็ยังหลอนเรื่องเมื่อกี้อยู่เลยด้วยคุณมาร์คเข้าห้องน้ำเสร็จก็ไม่ได้กลับขึ้นไปที่ห้องนอนนะครับอยู่ช่วยคุณยายเตรียมอาหารใส่บาตรเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกกลัวมากครับกะว่ารอให้ฟ้าสว่างกว่านี้ค่อยขึ้นไปเก็บของที่ห้องพักโดยคุณมาร์คเองก็ถามคุณยายนะครับว่าเมื่อครู่เนี่ยได้ยินเสียงระฆังคืออะไรคุณยายบอกว่าน่าจะเป็นระฆังของวัดในชุมชนครับที่พระท่านตีก่อนทำวัดเช้านั่นเองจะดังอย่างนี้ทุกวันครับแต่ก็ดังไม่มากไม่ได้รบกวนอะไรพระท่านตีระฆังเพื่อให้สัญญาณพระด้วยกันให้ลงมาทำวัดครับ ในช่วงเวลาประมาณเก้าโมงครับคุณมาร์คเองเก็บของเสร็จแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางต่อหลานของคุณยายเจ้าของเกสต์เฮาส์ก็ซื้อข้าวมันไก่มาเลี้ยงนะครับแต่ว่าใจจริงเนี่ยอยากจะรีบเดินทางมากกว่าแต่ก็กลัวว่าจะเสียน้ำใจอีกทั้งยังกลัวเรื่องเมื่อคืนอยู่เลยครับอยากจะออกไปให้เร็วๆเหมือนกันด้วยความที่กลัวจะเสียน้ำใจเพราะว่าเขาเองเนี่ยดูแลอย่างดีเลยคุณมาร์คเองจึงจำใจที่จะต้องกินข้าวที่เขาซื้อมาเลี้ยงก่อนครับเพื่อรักษาน้ำใจของเขา ในตอนนั้นครับคุณมาร์คก็รีบแล้วก็กินเร็วมากๆจนข้าวติดคอเลยครับยายเจ้าของเกสต์เฮาส์ที่นั่งข้างๆเนี่ยก็บอกว่าเดินไปหยิบน้ำในตู้เย็นได้เลยมันจะมีน้ำเป็นขวดๆในตู้เย็นที่ไว้รับรองแขกอยู่ในครัว คุณมาร์คเดินไปด้วยความเร็วครับด้วยความที่ข้าวติดคออยู่ด้วย แต่พอไปถึงห้องครัวของบ้านหลังนี้เนี่ยตัวคุณมาร์คเองถึงกับหายสำลักแล้วก็ยืนนิ่งไปพักนึงเลยครับ เพราะว่ารูปเหนือตู้เย็นครับมันมีรูปหน้าศพที่แขวนอยู่สี่รูปสองในสี่รูปนั้นก็คือชายหญิงที่คุณมาร์คเจอเมื่อคืนในห้องพักครับคุณมาร์คจำไม่ผิดแน่เพราะว่าภาพมันติดตาอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยตอนนั้นเนี่ยก็ได้แต่รีบหยิบน้ำแล้วก็เดินออกมาทันทีกินข้าวเสร็จแล้วก็ลาคุณยายเจ้าของเกสต์เฮาส์ครับโดยที่หลานของคุณยายเนี่ยเป็นคนไปส่งที่ท่ารถเพื่อเดินทางต่อคุณมาร์คเองก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมถึงมาเจอคนที่เสียชีวิตไปแล้วของบ้านหลังนี้แต่ถ้าให้เดาครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่คุณมาร์คเมาแล้วก็ปากดันไม่ดีท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยกำลังอยู่ในพื้นที่ของเขาแท้ๆเลยหลังจากนั้นครับตัวคุณมาร์คเองก็ระวังปากระวังคำมากขึ้นนะครับไม่ได้พูดเอาสนุกเหมือนเมื่อก่อนและก็ยังดื่มน้อยลงด้วยครับ ถ้าถามผมนะครับผมคิดว่าสิ่งที่เจอเนี่ยก็คือเจ้าที่ที่อยู่ที่นั่นแหละครับอาจจะเป็นวิญญาณของเจ้าของบ้านที่เสียไปครับหรือว่าอาจจะเป็นสมาชิกในครอบครัวที่เสียไปอาจจะไม่ถูกใจคำพูดของคุณมาร์คมากนะครับที่ไปพูดท้าทายอย่างนั้นอย่างที่คุณมาร์คเข้าใจเลยครับตอนนั้นเนี่ยคุณมาร์คกำลังอยู่ในพื้นที่ของเขาไปพูดท้าทายทั้งๆที่ตัวเองยังอยู่ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่มากนักครับและสิ่งที่คุณมาร์คเจอครับคุณผู้ฟังผมคิดว่าดวงวิญญาณทั้งสองดวงเนี่ยกะแค่มาหลอกเฉยๆนะครับแล้วก็มาทำให้รู้เฉยๆว่าตัวเขาเองมีอยู่ครับแล้วก็เรื่องพวกนี้เนี่ยมีอยู่จริงๆเพราะเขาเองก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรคุณมาร์คนะครับเพียงแค่ทำให้กลัวเท่านั้นเป็นบทเรียนที่ดีครับที่ใครๆก็ไม่อยากเจอนะต้องบอกอย่างนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาแชร์เรื่องนี้ให้ฟังตอนนี้หนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนของเรามีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับคุณผู้ฟังสามารถกดติดตามได้นะครับโดยผมจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ในแฟนเพจนี้ครับสามารถเล่าเรื่องราวของคุณได้รวมถึงสามารถทักมาพูดคุยกับทีมงานได้นะครับพวกผมจะพยายามกดไลค์และก็กดอ่านรวมถึงตอบกลับทุกข้อความอย่างแน่นอนครับและสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟังผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ